ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 ต้นอะไรคะสวยจังเลยนะคะ ทริปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปจบนะคะคาเฟ่ สุครีฟคาเฟ่นะคะ
ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรักมันเลย
อยู่ตรงห้วยสุครีบนะคะจะ อ่าอยู่ตรงประมาณกลางสะพานนะคะ
เย่ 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 เย่
อ่า สะพานที่ทำใหม่นะคะ จะอยู่ตรงกลางสะพานใช่ไหมคะ แต่จะถัดจากกลางสะพานไปนิดนึงนะคะก็จะถึงแล้วนะคะ
เกิดมาก็มาตัวคนเดียวก็จะเป็นจะตายแค่แค่คนคนเดียว
เป็นคาเฟ่แบบน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่หรือเปล่าวะ
แบบ ตรงนี้เป็นมุม
วะ วะ
หลัง
วะ
มุมด้านหลังเลยนะคะ
วะแล้วใครมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ
ตรงนี้มุมนี้แบบถ่ายรูปสวยนะคะ
ที่มันพร่ำพรรณนาว่ารักมึงมากมาย
ก็เห็นบางคนเขาก็ไปถ่ายกลางวันนะคะ
ความรักของมึงเนี่ยมันไม่มีค่ากับมันหรอก
แต่ป๊อบกิมว่ากลางคืนน่าจะสวยเพราะว่าจะได้เห็นแบบ
มันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวัน
เขาเปิดไฟสวยงามนะคะ
ควาย
นี่ตรงซุ้มด้านหลังตรงนี้นะคะ
ควาย ควาย
จะเดินไปนะคะ
ควาย
เนี่ย
แง่
มันจะมีไฟสวยงามค่ะ
แง่ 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 โง่เง่าสิ้นดีเอาใจมันคืนมาให้หมดเอาไว้
มุมนี้มุมอยู่ด้านหลัง ด้านหลังสุดเลยนะคะ
เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ
ถ้าเราขับรถ ถ้าเราขับรถไปนะคะจะ
กูบอกให้ มึงมันเลิกเป็นควาย
ตรงนี้มุมนี้ก็จะอยู่
รักครั้งเดียวนะมันน้ำเน่าที่สุดเลย
ตรง มุมริมรั้วเลยนะคะที่ติดกับห้วยสุครีบนะคะ
ชีวิตจริงนะเว้ยแม่งไม่ใช่นิยาย ควรพอ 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 มึงคิดว่าตัวมึงเป็นอะไร ตัวมึงแม่งไม่ใช่นางเอกและแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพบุตร ก็แค่นิยายที่เอาไว้หลอกเด็ก คนรักที่หลอกเอามึงไว้ใช้เป็นควาย มึงยังจะโง่อีกเหรอ แง่ แง่
ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมด้านหลังของร้านนี้นะคะ แต่ถ้าเราขับรถไปทางห้วยสุครีบนะคะ
เป็นคนที่
ก็อาจจะอยู่
หญ้าแดก ไอ้ห่าไม่
ด้านหน้านะคะ
หญ้า ไอ้ห่าไม่หญ้าแดกหญ้า
เขาจะมี รั้วนะคะ รั้ว รั้ว รั้วล้อมรอบนะคะ
หญ้า ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า
ก็ จะมีทางให้เราเข้า
หญ้าคน หญ้าขน
ก็เข้าไปก็จะเงียบๆนะคะ
หญ้าขน สัตว์และขนและแม่งเป็นคนหน้าหมา
แต่พอนั่งสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มมี
ไอ้โชคที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแสบ
ลูกค้านะคะทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจอตัว
เงียบสงบบรรยากาศดีนะคะ
อะไร กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจอ
เย็นสบายนะคะถ้านั่งใต้ต้นไม้นะคะ
อะไร อะไร อะไร
แต่ถ้านั่งในกระโจมก็จะร้อนนะคะ
อะไร ตัวเหี้ย
ร้อนแสงไฟนะคะ
ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย
ตรงนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะก็จะถ่ายไปเห็น
โอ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 แม่เจ้า
แสงไฟสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่ากลางคืนนะคะมันจะเห็นแสงไฟสวยงามนะคะ
ใครไม่รักเรา
แต่ภาพเราอ่ะอาจจะ
ถูกต้อง
เบลอๆหน่อยนะคะ เพราะกล้องเราอ่ะก็เป็นกล้องโทรศัพท์นะคะ
ที่สุด
ก็ค่ากล้องก็ สี่สิบแปด ล้านนะคะ
โยโย่
เครื่องละหมื่นหนึ่งนะคะ ของ vivo นะคะ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ เนี่ยแสงไฟในยามค่ำคืน
What's up แซก
ตรงนี้เป็นมุมตรงเคาน์เตอร์นะคะ
เป็นคน
อ่าที่เราจะ
กินข้าว
เราเดินไปให้เขา
ไอ้ห่าแม่งเสือกอยากแดกหญ้า
คิดเงินนะคะ
ไอ้ห่าแม่งเสือกอยากแดกหญ้า
เพราะเราขี้เกียจนั่งรอนะคะตอนนี้ช่วงนี้เด็กเสิร์ฟ
ไอ้ห่าแม่งเสือกอยากแดกหญ้า ไอ้ห่าแม่งเสือกอยากแดกหญ้า
พอเราไปนั่งนะคะเด็กเสิร์ฟแบบวิ่งกันวุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเข้าเยอะมากนะคะ
หญ้าขน
เราก็เลยเดินมา
หญ้าขน หญ้าขน
คิดเงินเองนะคะ ตรงนี้จะเป็น
สัตว์และขนและแม่งเป็นคนหน้าหมา
นี่สวยงามมากนะคะ
ไอ้โชคที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแสบ
จะเป็น ซุ้มๆกระโจมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดอก
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจอ
ดอกหญ้าสีขาวนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า
อะไร
เครื่อง
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจอ
เพลงเครื่องเสียงสมัยก่อนนะคะแบบเป็นอาร์ตอาร์ตนะคะ
อะไร
แบบของโบราณนะคะ
อะไร อะไร อะไร
ก็ประมาณนี้นะคะ
ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย
ถ่ายรูปตรงมุมนี้เสร็จนะคะ ก็กลับบ้านนะคะ
โอ้แม่เจ้า
อิ่มอร่อย
ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ
What's up ชักกระตุก ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up ชักกระตุก
ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน ถูกต้อง ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน ที่สุด ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up ชักกระตุก
ใครไม่รักเรา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน ถูกต้อง ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน ที่สุด ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up
Thanks so much นะคะติดตามคลิป Popkin อย่าลืมกดไลค์กด
ชัก ของ
Subscribe ด้วยนะคะ